ปกติแล้วหลายคนจะรู้จักแต่ตะเกียงเจ้าพายุที่ให้แสงสว่างเพียงอย่างเดียว แต่จะมีสิ่งที่ให้แสงสว่างได้ดีกว่าเจ้าพายุอีกอย่างหนึ่งก็คือตะเกียงแสงจันทร์ ซึ่งเป็นตะเกียงแรงดันเหมือนกับเจ้าพายุเหมือนกันก่อนที่ไฟฟ้าจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนไทย โดยประวัติตะเกียงแสงจันทร์ถูกพัฒนาขึ้นในยุโรปช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยแบรนด์ดังอย่าง Petromax และไอดาจากเยอรมนี มันทำงานด้วยระบบแรงดัน ใช้น้ำมันก๊าซและมีความสว่างมากเวลาใช้งานจะแขวนไว้ที่สูงสูงแสงจะสาดลงมาด้านล่างได้อย่างดี ให้แสงสว่างขาวนวลจึงถูกเรียกว่าแสงจันทร์ในสยาม มีทั้งขนาด สองร้อย แรงถึง สองพัน แรง ตะเกียงแสงจันทร์เริ่มปรากฏตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ถูกนำมาใช้ทั้งในราชสำนัก วัดร้านค้าและตามบ้านเรือน ต่อมาห้างใหญ่ๆ เช่นรัตนมาลาประมวลพันธ์ใช้หวดและหัวเสงต่างนำเข้ามาขายและจำหน่ายในยุคนั้น จนกลายเป็นของใช้คู่ครัวเรือน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความต้องการตะเกียงสูงมาก เพราะใช้ทั้งในสนามรบและค่ายทหาร หลังสงครามรุ่นที่ผลิตจากจีนและไต้หวัน เช่นบัตเตอร์ฟลาย โซล่า แองเคอร์ ก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง แม้ปัจจุบันไฟฟ้าจะเข้าถึงทุกพื้นที่แล้ว แต่ตะเกียงแสงจันทร์ก็ยังคงมีเสน่ห์ มันกลายเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และยังถูกใช้จริงในงานกลางแจ้งและการแคมปิ้ง ตะเกียงแสงจันทร์จึงไม่ใช่แค่เครื่องให้แสงสว่าง แต่เป็นเครื่องบันทึกวิถีชีวิตของผู้คนไทย ตลอดกว่าร้อยปีทำให้คนรุ่นใหม่ ได้รู้ถึงสิ่งที่สร้างความสว่างในยามค่ำคืน และรู้ประวัติความเป็นมาของสิ่งของในยุคนั้น ในแวดวงนักสะสมก็จะมีการสะสมตะเกียงแสงจันทร์กันมาก ยิ่งถ้าเป็นแฉ่งที่เป็นภาษาไทย เช่นแสงฟ้าแลบ พี เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ ห้างเคียงเสง แสงอาทิตย์ เจ็ดดารา ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั้งหลายความต้องการยิ่งมากราคาก็ยิ่งสูงตามหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านรู้ถึงประวัติความเป็นมาว่าทรงคุณค่าแค่ไหน หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้กระผมจะนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้ทุกท่านรับชมอีก ขอบคุณครับ